วิธีติดตั้ง TrueNAS นะครับ บน VMware นะครับ สิ่งแรกที่ลองทำก็คือคลิก next นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ new วี เอ็ม นะครับ virtual machine แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกอตรงนี้ตั้งชื่อเลยครับ Drive N นะครับ ทีนี้เรามาใส่ตรงนี้นะครับ กด next นะครับ เมื่อกี้เลือก hard disk นะครับ ที่บอกเมื่อกี้ตรงนี้นะครับ ส่วนนี้ อันนี้เลือก hard disk นะครับ อันนี้ผมลง โอ เอส ลงตัวนี้ให้บน local disk นะครับ ของเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็ next ไป แล้วก็อันนี้เลือกเป็น other นะครับ แล้วก็เลือกเป็น ตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น FreeBSD นะครับ เป็น Unix นะครับผมให้ สี่ นะครับ อันนี้ผมให้ ยี่สิบ นะครับ hard disk ผมให้ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ Network ผมให้ตัวนี้มาแล้วนะครับ ก็เป็นตัวนี้เป็น สิบ จิกมาแล้วนะครับ แล้วก็เลือกเป็นตัวนี้นะครับ Data Store แล้วก็ไปหา Image นะครับ TrueNAS นะครับ แล้วก็ Connect นะครับ แล้วก็ทีนี้ผมจะ add hard disk เพิ่มนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็ไปหา hard disk เมื่อกี้ผมใส่ local แล้วตอนนี้ผมอยากจะใส่ storage นะครับมันยังเหลือ ห้าสิบเอ็ด เทราไบต์นะครับ ทีนี้ผมจะ assign ให้มันสัก สามร้อย จิกนะครับ หนึ่งร้อย จิกก็พอครับ เพื่อทดสอบนะครับ แล้วก็ next ไปครับ หลังจากนั้น เราก็ไป start มันนะครับ อ่ากดเข้าไปนะครับ ก็กด enter เลย แล้วก็กด enter เลยครับ แล้วก็กด space นะครับ เลือกที่ลง โอ เอส นะครับ แล้วก็กดโอเคไป กดโอเคไปแล้วก็ใส่ password นะครับ นะครับ แล้วก็กด tab แล้วก็ กด enter ไปครับ รอมันทำจนสำเร็จนะครับ เดี๋ยวรอให้มันติดตั้งนะครับ อ่านี้เสร็จแล้วแล้วก็กด โอเคครับ แล้วก็ กด reboot นะครับ มันกำลังสตาร์ทนะครับ โอเค สตาร์ทแล้วนะครับ จะเห็น ไอ พี ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็ไป browse ไอ พี นะครับ เมื่อกี้ ไอ พี อะไรนะครับ ไอ พี หกสิบ นะครับ แล้วก็ password ใส่ user root แล้วก็ password ที่เราใส่เมื่อกี้นะครับ อ่า ตัวนี้ก็กด ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราจะเห็นว่า หน้าตามันประมาณนี้นะครับ Network Card ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็ไปที่ storage จะเห็น disk ก่อน disk เราเห็นว่ามีหนึ่ง หนึ่งนะครับ ทีนี้เราสร้าง pool ก่อนนะครับ สร้าง pool นะครับ ชื่อ pool นะครับ pool ขีดหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็เลือกฮาร์ดดิสก์ที่ว่างอยู่นะครับ แล้วก็กด เลือกฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้จริงๆ ถ้ามีเป็นฮาร์ดดิสก์จริง อันนี้เป็น virtual นะครับ มันก็เลยมี ทีนี้ทำ RAID ได้นะครับ ตรงนี้ อันนี้มันแค่เห็นลูกเดียวมันก็เลยทำมันทำ RAID ไม่ได้ เพราะว่าเราทำ RAID บนฮาร์ดแวร์ไปแล้วนะครับ แล้วก็ create เลยครับ แล้วก็กด confirm create pool ครับ อ่า อันนี้เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาแชร์ อ่า เราสร้าง account ก่อนนะครับ เพื่อจะไปจะไปแชร์นะครับ แล้วก็ add ไป ตั้ง user admin แล้วกันนะครับ ให้เป็น Account Samba นะครับ ใส่เข้า Microsoft ไปด้วย อ่า ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่แชร์นะครับ อ่า เราไปดู Service ก่อนมันเปิดหรือเปล่าครับ ขอดูก่อน ไปที่ Service เอส เอ็ม บี นะครับ ตัวนี้อ่ามันยังไม่เปิด Start นะครับ แล้วก็กด Start อ่า หลังจาก หลังจาก Reboot นะครับ Start เครื่องก็ Auto Start นะครับ ไปที่ เอส เอ็ม บี นะครับ แล้วก็ Add นะครับ แล้วก็ไปเลือกโฟลเดอร์ที่อยากแชร์ มีมี pool นี้นะครับ เอ่อ เราต้องตั้งสร้าง Data Sheet ก่อนนะครับ เอ่อ Storage นะครับ แล้วก็ Add เอ่อ ไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ Data Sheet นะครับ อันนี้เหมือนสร้าง Hard Disk นะครับ เป็น Cache V F X อ่า ประมาณนี้แล้วก็ Advanced ครับ Advanced ไม่มีอะไรก็กด Submit เลยนะครับ แล้วก็ไปที่แชร์ใหม่ครับ แชร์ เอส เอ็ม บี แล้วก็กดอันนี้นะครับ แล้วก็กดเลือกโฟลเดอร์เมื่อกี้ที่เราสร้างนะครับ ตัว pool เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ Advanced ครับ Home User ไม่เอา โอเค ประมาณนี้ครับ Restrict นะครับ User Admin นะครับ Full Control นะครับ ก็กด Save นะครับ สร้างที่ user ใหม่ edit Microsoft ไม่เอา เอาแค่ Samba พอนะครับ แล้วก็ทีนี้เราไปดูแชร์นะครับ ว่ามีสิทธิ์หรือยัง อันนี้มันเป็น everyone file system ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปแชร์ดูได้ไหมครับ อ่า หกสิบ admin หนึ่งสองสามสี่ โอเค เข้าได้แล้วนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวลอง copy นะครับ อ่า ผม copy ไว้ในนี้นะครับ ข้อมูลมีครบนะครับ นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะเพิ่ม disk สมมุติว่า storage เราเต็มแล้ว แต่ทีนี้ตู้เราเต็มด้วย แล้วเอาต่างต่างตู้ตู้ SAN หรือว่าตู้ เอ็น เอ เอส ก็ได้ที่เป็น iSCSI นะครับ เราอยาก add เพิ่มพื้นที่เนี่ย จาก เก้าสิบสี่ ตรงเนี้ย ให้เป็นให้เป็น สองร้อย อย่างเงี้ยนะครับ สิ่งแรกเราก็ไปทำนะครับ ไปที่ VMware นะครับ สมมุติว่าเรามี storage อื่นนะครับ อ่าแล้วก็ไป add นะครับ storage add storage ตรงนี้นะครับ เราก็ไปหา storage ไป browse ตรงนี้นะครับ storage อย่างเช่นผมอยากจะเก็บไว้ในตัวนี้ละ เมื่อกี้เราใช้ตัวนี้ ตัวนี้มีสาม type เลยเราใช้อ่ะ อ่า ตรงนี้เราจะเอาแค่สัก หนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งร้อย จิก เอ่อ ดูพื้นที่เมื่อกี้ว่าง ว่าง สามร้อย จิก นะครับ โอเคนะครับ รอให้มันเสร็จนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ เราก็ไปดูที่ เอ็น เอ เอส นะครับอันนี้ไม่ใช่ครับ ไปที่ตรงนี้นะครับ ไปดูที่ disk อ่า มันมาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ว่ายังไม่อยู่ใน pool นะครับ ทีนี้เราจะให้ไปอยู่ใน pool นี้ได้ยังไงเนี่ย ให้ pool หนึ่งเนี่ย สิ่งแรกเราไปนะครับ ไปที่ตรงนี้นะครับ ไป add vdep เนี่ย ไปที่ตรงนี้ แล้วก็ add vdep เอ่อ นี่ครับ เราก็จะเห็นพื้นที่ว่าง หนึ่งร้อย จิกนะครับ แล้วก็ใส่ในที่เดิมนะครับ แล้วก็กดเหมือนเดิม confirm force นะครับ แล้วก็ add เข้าไป ก็ confirm อ่า ตรงนี้จะจะเป็นหนึ่งแปดแปดเพิ่มมาแล้วนะครับ ก็คือจริงๆอะสองร้อยนั่นแหละ แต่ว่ามันเห็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราไปดูว่าข้อมูลที่เราใส่เมื่อกี้อ่าข้อมูลที่เราใส่เมื่อกี้ มันยังมีอยู่หรือเปล่า ยังมีอยู่นะครับ ไม่หาย มันยังมีอยู่ไม่หายตรงนี้นะครับ นั่นแสดงว่าเราเพิ่มต่าง storage นะครับ ตัวนี้เราจะเห็นว่าต่าง storage นะครับเอ่อมันขึ้นว่าอะไร host memory use อ๋อแรมผมจะเต็มนะครับ ไม่เป็นไร ก็เหลือน้อยละก็จะเห็นว่าสังเกตตรงนี้นะครับ เนี่ย ยู ดี เอส สองสองศูนย์ นะครับ ตัวนี้อยู่ตัวนี้นะครับ QNAP ตัวนี้อยู่ local disk นะครับ เนี่ย local disk ก็วิธีเพิ่ม hard disk แบบง่ายๆ ติดตั้งแล้วก็เพิ่ม hard disk ไม่จำกัดนะครับตัวนี้ เราสามารถที่จะเพิ่มได้เรื่อยๆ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 นะครับเนี่ย โดยที่ข้อมูลไม่เสียหายเนี่ยเพิ่มดิสตรงนี้นะครับ วันนี้ก็ประมาณประมาณนี้ก่อนนะครับ